สวัสดีค่ะ แก้ว อภิรดี ภูวภูตานนท์ค่ะ จริงๆ วันนี้มาบวงสรวงตุ๊กตาผีนะคะ ก็แฟชั่นไม่มีอะไรเลย ปกติแล้วเป็นคนที่หยิบอะไรได้ใส่เลยนะคะ แต่ว่าถ้ามากองถ่ายก็มักจะใส่เสื้อที่มันกระดุมผ่าหน้า เพราะว่าช่างจะได้ทำผมง่าย แล้วก็ถอดง่ายนะคะ ก็คือเรียกว่าทำให้ทีมงานทำงานง่ายขึ้น แต่ว่าวันนี้ก็เซอร์ไพรส์นิดนึง เขาบอกว่าเอาชุดที่พี่แก้วใส่มาเลยละกัน เพราะว่าในเรื่องเนี่ยเล่นเป็นคนจน
อ๋อเล่น
เออใช่ ก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วก็เอาเหรอ แล้วแบบนี่รองเท้าแตะด้วยนะเนี่ย <laughs> ก็เลยแบบว่าอ้าวเออโอเคโอเค ก็เลยแบบว่าเนียนๆมายืนร่วมกับเขาด้วย จริงๆไม่ใช่คนแต่งตัวเซ็กซี่เลยนะคะ ชอบกางเกงยีนเสื้อยืดมากกว่า ชอบอะไรธรรมดาง่ายๆค่ะ รองเท้าผ้าใบ sport girl น่าจะอาจจะเป็นเพราะว่าหยิบอะไรได้ เพราะว่ากางเกงตัวนี้น้องเบลใส่เอาไว้ <laughs> เป็นคนชุยๆค่ะ คือหยิบอะไรตัวแรกเนี่ยใส่ก่อนเลย ลูกสาวใส่เอาไว้ แล้วก็คนทำงานก็ รีดไว้ตั้งแรกอะไรเงี้ย ตัวเองก็เลยหยิบออกมาเลย คือพี่แก้วกับน้องเบลอ่ะซื้อเสื้อผ้าใส่ด้วยกันค่ะ คนช้อปปิ้งจะเป็นพี่ น้องเบลเนี่ยจะเป็นคนใส่ทุกอย่างที่อยู่ในห้องพี่ แล้วก็พี่ก็จะซื้อเผื่อน้องเบลมาเลยทีเดียว ยกเว้นรองเท้าที่เราใส่ด้วยกันไม่ค่อยได้ คือแว่นใส่หลายทรงมากค่ะ มีทุกอย่างเยอะแล้วแต่จะหยิบได้ ก็หยิบอะไรก็เอาลงไปจริงๆ พี่ไม่ใช่คนเลือกมากเลยนะ มีแต่มีเยอะ มีให้เลือกเยอะ แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ได้เลือกอ่ะ รีบหยิบอะไรก็ใส่ลงไปเลย ก็ช็อปนะคะ ค่อนข้างช็อป ช็อปบ่อย ช็อปเก่งมากพอสมควรเลยล่ะ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะออกงาน ไม่ว่าจะเจอนักข่าวหรือว่าถ่ายรูปหรืออะไรใช่ไหมคะ ก็ค่อนก็ใช้ชุดเยอะ พอเราใช้ชุดเยอะ แล้วเราตอนนี้มีลูกด้วย แล้วตัวเท่าเราด้วย แล้วก็โตแล้วด้วย แล้วก็ออกงานเหมือนกับเราด้วย ก็เลยต้องยิงนัดเดียวต้องซื้อเผื่อลูกไปด้วย ถ้าเกิดออกคู่กันใส่ชุดเดียวกันก็ไม่ได้อีก <laughs> แบ่งกันไม่ได้
แบ่งไม่ได้
ก็เลยต้องซื้อเหมือนคล้ายๆกัน แต่ว่าเป็นธีม แต่ว่าคนละแบบ จะได้แบบว่าดูไม่ซ้ำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคล็ดลับจริงๆนะเอ่อพี่แก้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ทานอาหารประเภทเอ่อมันๆมากๆอะนะ แต่เขาบอกว่าทานมันมากก็ดีเหมือนกันนะ ในเรื่องของ น้ำหนักจะได้มีไขมันบ้างในให้ทำให้เราเนี่ยผิวไม่เหี่ยว คนที่อายุมากเนี่ย ต้องดูแลเรื่องของอาหารทอด อาหารหวานให้ระวังนิดนึง ก็ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ แต่บางคนก็มองว่าดูแลเพื่อหุ่นดีหรือเปล่า ไม่ใช่นะ จริงๆการดูแลเพื่อให้เราเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงสำคัญกว่า